อ้ายเกม มื้อนี้หล้าอยากกินผัดซีอิ๊วทะเล เฮ็ดสู่กินแหน่
จัดไปน้องหล้า เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดให้กิน
เริ่มจากล้างคะน้าก่อน นำคะน้าที่ล้างมาหั่นเป็นชิ้น ต้มน้ำให้เดือด นำคะน้าลงไปลวก เสร็จแล้วแช่ด้วยน้ำเย็น นำเส้นที่จะผัดลงมาแยกเส้น จากนั้นนำเส้นที่จะผัดคลุกเคล้าด้วยซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วเราจะมาล้างอาหารทะเลที่เตรียมกันไว้ โดยใส่เกลือลงไปก่อน แล้วทำการล้างกุ้งปลาหมึกที่เตรียมไว้ ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งเพื่อลดความเค็มของเกลือ นำอาหารทะเลที่เตรียมไว้มาหั่นเป็นชิ้น นำกระเทียมลงไปผัดให้หอมเหลือง นำอาหารทะเลที่เตรียมไว้ลงไปผัดให้เข้ากัน ตามด้วยใส่ไข่ไก่และผัดให้เข้ากันกับเนื้อทะเลที่เราผัดไว้ จากนั้นก็นำเส้นที่เราเตรียมไว้ลงมาผัด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและซอสปรุงรส และใส่น้ำมันหอย ผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่ผักคะน้าลงไป ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ ผัดซีอิ๊วทะเลพร้อมเสิร์ฟ
เสร็จแล้วครับ ผัดซีอิ๊วแซ่บๆ